อ่ะเกมอะไรอ่ะ อ่า <laughs> เปิดในท่าน <laughs> ให้สลบความน่ากลัวใช่ไหมน้อง อืม นางรู้ไหมว่าพี่ก็เล่นมาพี่พี่พี่เคยเล่นแนวพวกนี้มามามาหมดแล้ว แต่ อืม อ๋อ ไหน เนี่ยเรือลำเนี้ยเรือลำเนี้ยสามคนเนี่ย
จอน จอน
อ๋อ
มันไม่ปิดประตูให้แม่นะ
อยู่ไหนวะ อ่าได้เลย
อันนั้นเจอเหรอ
<laughs> แกล้งเนาะ ใครมันกดอะไรตังเต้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 ง บริจาคเหรอ ว่าไปแล้ว พี่มันเหมือนพี่รู้จุดนะว่าตรงไหนมี jump scare อะ น้องน้องโดน jump scare กี่รอบเนี่ย <laughs> แค่หน้าเปิดเกมก็โดนแล้วอะ พี่สงสัยว่าทำไมเกมพวกนี้มัน ได้เลยพี่จะเป็น คน <laughs> กลับบ้านกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านกันเถอะน้อง กลับบ้านกลับบ้านกัน เอาทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ <laughs> ใช่สว่างมากไหม เฮ้ยโน้ต แปลดิ โอ้ อ่ะล็อก อ๋อ ลงท่อ อย่าดูน้องไงว่าน้องเป็นไรไหม ห่วงน้องห่วงน้อง รถไฟ อ้าว ลงมา อืมด้านด้านหลังไม่มีเหรอด้านหลังทางตันเหรอน้อง ก็ดู ดูน้องไงโอ้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกมพี อืม ไปกลับ <laughs> ได้เลยน้อง อ้าวทำไมพี่เดินไม่ได้ มีคนเรียกเราอ่ะน้อง อ๋อ อืม อ๋อเดินได้ละรถไฟเหยียบ ได้เลย เอือ เฮ้ย จอดับเฉยเลย พอดี เดี๋ยวนะทำไมอ๋อลืมเปิดภาพอันนี้ เดี๋ยวนะ ฮะใครบอกอะไรใครบอกอย่ามองข้างหลัง ได้เลยอย่ามองด้านหลัง อ้าว ตัวเปิด
ขาข้างหน้าเหรอ
อ่ะอ่านแล้ว เขาบอกอย่าหันด้านหลังใช่ไหมนี่ไงหันหลังละ ล็อก
ไม่ขา
ได้เลย ได้เลย สวัสดีครับ อ้าวไปไหนแล้ว ดีครับมีใครอยู่ไหมครับ ล็อกน้อง เฮ้ย
แม่
ไหน เห็นเห็นเห็น หุ่นเหรอ
แต่ดูทีวีได้เลย
เหรอแล้วทำไมเราเดินช้า
โอเคพี่จอยเบาๆด้วย
ฮะ
น้องก็จะ อ้าวแม่
อ่ะอยู่ดีเราก็กดสวิตช์
พี่เปิดอันนั้นน่ะ
เนี่ยเราเดินช้ามากเลย เพราะ เพราะอันนั้นหรือเปล่าเพราะไอ้หุ่นนั้นอะ
พี่จอยเบาๆหน่อย
เฮล เลย
พี่เฉดคะนี่น้องจะบอกคะน้องบอกคะ
ฮะ
ไม่มีอันไหนใช่ อันนั้นที่ชาไว้วางที่นู่นอ่ะ ที่ชาล้างเสร็จแล้วเอาไปวางที่นู่น
ประตูล็อกว่ะ เอ้าเฮ้ยประตูเปิดไว้ให้แล้ว
พี่เฉดค่ะสายจะไม่มี
โคตรงงเลย
เลขเงินมีหกเก้าเก้า
อุ้ย อะไรวะน่ะ ไม่เสียง
ปกติแล้วหน้าค่ะแต่หน้าหนู
จะดูเอาเอาเดินไม่ได้
สามหมื่นหก
อะทางไหน อ้าวไม่ใช่ทางนู้นเหรอ อ้าวไฟดับ
ไม่ได้ใส่กางเกงไม่ได้
ไฟดับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่เห็น <laughs> อุ้ย เปิดตู้ดิเปิดตู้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  อ้าวเขาเขาอยากเข้าเข้ามาน้องทำไมไม่เปิดประตูให้เขาอ่ะ
สีแล้วสีผิดด้วยนะ
โอ้อะไรวะ เป็น พี่ว่ามีสิทธิ์ตกแน่เลย พี่ไม่ตกหรอกแต่ถ้า ถ้าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะตกแน่นอนนะ แล้ว ทางมันทำไมมันซับซ้อนอย่างน้อง สวัสดีครับเมื่อกี้ใครนอนเล่นอยู่อ่ะน้อง อืม jump scare แบบบางอันก็ ก็น่ากลัวอยู่นะ อุ้ย ล็อก
ถ้าแต่ว่าห้างเกงข้างหลังกลับไปกับเกงเย็นใช่ใช่ปะ
อืม มันเป็นฆาตกรตัวอะไรอะน้อง ฆาตกรตัวอะไร
พี่จอนเบาๆหน่อยดิ
มันมันเหมือนมันเหมือนฆาตกรเลยอะตัวหนึ่งอะใน เหรอ เนี่ยเดิน อืม ทีวีเปิดประตูเปิดทีวี ช่องทีวีสี อืมต้อนรับอย่างดีเลย ทางไหน ทำไมทำไมมันมีช่องช่องแคบมะกะลักมะละกาล่ะ <laughs> เขาทรมานอ่ะโอ้ยทรมาน น่าสงสารจริง โอ้ ได้เลย ใช่ ต้อนรับเราใช่ไหมน้อง เหรอ ทำไมพี่ <laughs> ทำไมมันล้อมน้องคนเดียวใช่ไหม ได้เลย เอาเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่ไม่ได้นำน้องเลย <laughs> ได้ ได้เลยได้เลย เตรียมเลยมาเลยมาเลย เอาทำไมจำสแกร์ อ๋อเหรอ เอ๊ะเมื่อกี้ ไม่อัน น้องปายไม่ต้องตายเลยน้องปาย
เบาๆหน่อย
<laughs> ทำไมภาพมันเหมือนเล็กลงวะ อืม
ห้าสี่ห้าสี่เก้าสาม คนยังถามไม่หมด
เนี่ยนี่ใช่ไหมเล็ก อ่ะ ไหนเอ่อนิชาไปทำอะไรพี่เนี่ยจอดำเลย อันนึงจอดำอยู่ สายไม่ดีละ ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่ได้ไปแตะไปจอเลย แต่ที่น้องกำลังจะเสียบปลั๊กอะ
รู้มันมันโดนเนี่ยอันนี้ไงมันก็ จอมัน ดับ
อ๋อ
เป็นเหรียญแล้วว่าไม่เป็นไร
เอาใส่อะ
น้องนำไปก่อนก็ได้พี่แม่งจอดำอยู่ แม่ง สายเสียหรือไงวะเนี่ย
จอไม่
ดีครับเปิดเข้าแมปหน่อยครับ แมป แมปไหนอีกล่ะเนี่ยดีจารีเจน เฮ้ย ของท่อนซุน ท่อนซุนเนี่ย
ไม่ได้
พี่อ่านแชทไปด้วยดีกว่า ฮะอ่านแชทไปด้วย อีกอีกอีกกี่นาทีเอ้ยอีกนานเนี่ยในแมปเนี้ย แล้วแล้วเนื้อเรื่องมันคืออะไรน้อง อืม <laughs> เฮ้ย เอาไง เตรียมเจอ สุดยอดซัมสแกร์ใช่ไหมน้อง จอดำช่วยพี่สวัสดีน้อง อืม น้องบอกทางให้พี่ด้วย นะ ทำไม ฮะเดี๋ยวพี่กำลัง ทับจออยู่ ไม่รู้ พี่ไปโดนอะไรอ่ะ หยุด
เล่นได้อยู่ไหม
หน่วยจับไม่ติด
ฮะ
จอไม่ติดเลยอ่ะ
พี่จะต้องซื้อคอมใหม่
อืมทำไมอ่ะนิชามีตังค์ไหมล่ะ อืมจอไม่ติดติดเซ็งนะ ฮะ อ่ะโอเคไป โอเคจบแล้วไป ไม่รู้ดิ พี่จะไปเล่น FiveM ต่อละไปทำงานต่อ อืม